สวัสดีครับ อาจารย์เอก เมืองเมยพารวยมื้อนี้สิพา FC ทุกคนทุกท่าน มาเยี่ยมชมวัดพุทธวาสภูสิงห์ครับพี่น้องอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวสิพา FC ทุกผู้ทุกคนขึ้นไปเยี่ยมชม ข้างบนครับพี่น้องอลังการงานสร้างเพิ่น มาเชิญ FC ทุกคนทุกท่านตามมาเลยครับ
มาถ่ายให้แน่นี่สามขนอน
อลังการงานสร้างครับพี่น้อง การงานสร้างมื้อนี้พา FC ทุกคนทุกท่านมา ชมบุญญาบารมีเพิ่นพี่น้องมาขอพร เดี๋ยวสิพา FC ทุกคนทุกท่านขึ้นไปข้างบน มีความท้าทายครับพี่น้อง ความท้าทาย เชิญครับเชิญเลยเชิญเลยไป
มาถ่ายรูปให้แน่
อันนี้เพิ่นสิมีบันได เพื่อเพราะว่ามันสูงเราก็ต้อง คอยขึ้นไปครับพี่น้อง สำหรับ FC ครับพี่น้องอยากมาเที่ยวหรือว่าอยากมาชมบุญญาบารมีเพิ่นหรือว่าอยากมาสร้างน้ำทำบุญร่วมกันครับพี่น้อง มากันได้ครับ วัดภูสิงห์ครับพี่น้องเด้อ อยู่ จังหวัด กาฬสินธุ์กันมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมบุญญาบารมีของเพิ่นเดี๋ยวจะพา FC ขึ้นไปครับพี่น้องโอ้คิดว่าตระการตาครับพี่น้อง ร่างการ เพิ่นเฮ็ดดีครับพี่น้องความปลอดภัย ความปลอดภัยดี เดี๋ยวจะพา FC ขึ้นไปกราบนมัสการ อลังการครับพี่น้องตามกลางธรรมชาติสวยงาม สำหรับท่านที่อยากมาเที่ยวมาชมก็เชิญนะครับเด้อวัดภูสิงห์ จังหวัดกาฬสินธุ์กันครับพี่น้องอลังการ อำเภอสหัสขันธ์ครับพี่น้องอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ พา FC ขึ้นมาเยี่ยมชมโอ้ยพี่น้อง
แต่ว่าใจสู้ค่ะ
มาพี่น้องโอ้ อลังการครับพี่น้องอลังการกัน ความท้าทาย เพิ่นเฮ็ดดีครับพี่น้องเฮ็ดดีที่แรกครับพี่น้องเดี๋ยวจะมีเป็นขั้นที่สองที่สามขึ้นไปเชิญนะครับเชิญเลย ด้านหลังครับเฮาครับพี่น้องเป็นอำเภอของอำเภอสหัสขันธ์ วิวสวยงามครับพี่น้องอลังการอันนี้เป็นอำเภอของสหัสขันธ์กันนะครับพี่น้องเด้อ FC เฮา ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นที่พักครับพี่น้อง สำหรับท่าน ที่เมื่อยล้าขาแล้วก็สามารถมานั่งพักได้ครับพี่น้องเป็นศาลานั่งพัก นั่งพักเพื่อความ พักผ่อนซะก่อนเพราะมันเมื่อย แล้วก็ต่อไปก็ ใกล้ถึงแล้วล่ะครับพี่น้องใกล้ถึงแล้วเอา ไปเป็นเบิ่งในเทิงๆอยู่ ใกล้ถึงแล้วอีก 4-5 หม่อง ที่หาหมองไปไปกัน เดี๋ยวนี้เราก็มาถึง องค์พญานาคเก้าเศียรเพิ่นกับพี่น้ององค์ที่สอง นี่ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วอีกจักหน่อยเราจะไป FC เขาไปกราบ องค์พระพุทธรูปเพิ่นข้างในกันเชิญครับเชิญเชิญ อลังการครับพี่น้อง เพิ่นเน้นตกแต่งด้วยความสวยงาม สำหรับ FC ท่านใดอยากมาร่วมบุญญาบารมีหรือว่าอยากมาสร้างน้ำทำบุญก็มาได้นะครับเด้อ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์กันครับพี่น้อง มาท้าทาย กับบันไดเพิ่นครับพี่น้อง หลายร้อยขั้นนำกัน เชิญเชิญ FC ครับ ขึ้นข้างบนกัน โอ้ประเทศงามครับพี่น้อง พญานาค เก้าเศียรเพิ่น สร้างสวยงามดี อลังการครับพี่น้องอยากมาเที่ยวอยากมาเยี่ยมชม มาเด้อครับเด้อ ครับตอนนี้เราก็ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องยินดีต้อนรับพิชิตบันไดสวรรค์ครับพี่น้อง654ขั้น อลังการครับพี่น้องสวยงามดี เดี๋ยวจะพา FC ขึ้นมาเข้ามาข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวจะพา FC เข้าไปไหว้ปู่เพิ่นครับพี่น้องข้างในเลย
ลงทะเบียนให้หนึ่งคนค่ะ
ขึ้นข้างบนเลยครับขึ้นข้างบนเลย
เทียนไหว้พระนะคะตามศรัทธาค่ะ
นี่จะมาเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ปู่ขอพรเพิ่น
รับดอกไม้คนละหนึ่งชุดนะคะ ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนนะคะ เดินเวียนเทียนอธิษฐานขอพรรอบองค์พระสามรอบนะคะ ตามลูกศรสีเหลืองที่พื้นเลยเวียนขวานะคะ
อ๋อครับ อ๋อพี่บ่เรียนครัวพี่บ่ เป็นให้นั่งย่างสามรอบครับพี่น้องนั่งสามรอบอ้อมเพิ่น เดี๋ยวจึงค่อยเข้าไปบูชาเพิ่นเด้อ เอาข้างในกัน จะพาเอฟซีเข้าไปกราบพระเพิ่นพี่น้อง ขอพร ขอโชคขอชัย ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ขอบุญเพิ่งบุญญาบารมีเพิ่นครับพี่น้อง หลังจากพาเอฟซีทุกคนทุกท่านไหว้พระเพิ่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมทางรอยพระพุทธบาทเพิ่นข้างในกัน อลังการงานสร้างคือกันครับพี่น้อง เพิ่นปั้นด้วยความสวยงาม ทางด้านนี้จะเป็นพญานาคเบิดครับพี่น้อง พญานาคอ้อมตรงเรือนกัน ความสวยงามอลังการครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเอฟซีครับไปกราบเพิ่นข้างในอีกทีหนึ่ง จากที่ไหว้รอยพระพุทธบาทเพิ่นแล้ว สิพาเอฟซีเที่ยวชมรอบวัดกันครับพี่น้อง ว่าจะมีความสวยงามส่ำใด เชิญเอฟซี เชิญชมเลยครับเด้อ
โอ้ สาวงามเมืองกาฬสินธุ์ อ้ายได้ยินเสียงซอล้อลม แว่วเพลงหวานซึ้งใจยามได้ชม ดังเทพพรหมดลใจให้ได้มา เมืองน้ำดำนี่ใครกล่าวขาน ถิ่นอีสานบ่แล้งดังคำขาน น้ำเจิ่งนอง ทุ่งคลองท้องนา เขียวขาวกล้า เสียดฟ้าในนาทุ่งทอง โอ้ สาวงามแห่งเมืองผู้ไทย อ้าย ฝากดวงใจ มอบไว้เพียงเจ้า เสียงโปงลางมาใจผู้บ่าว เอ่ยวอนเว้า สองเฮาฮักกัน วอนขอพรเทพไทยช่วยที หนุ่มน้ำชีฮักสาวลำปาวแก้มขาวอ่อนซอน หลวงพ่อบ้านด่าน กราบกรานขอพร สัญญาบ่ทาย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกกันครับพี่น้อง อยู่กลางนอกวัดเพิ่น อันนี้มีรถนำเที่ยวพร้อมพี่น้อง มีรถโดยสารประจำทางเพิ่น รถรับส่งขึ้นลงของภูสิงห์ครับพี่น้อง ขึ้นลง บรรยากาศรอบวัดเพิ่นพี่น้อง สวยงาม สะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านดี
โอ้ สาวงามแห่งเมืองภูไทย อ้ายฝากดวงใจ มอบไว้เพียงเจ้า
นี่
เสียงโปงลาง
นั่งสิ ทางพุ้นก็เป็นเขื่อนแม่นบ่ เอ้ย เขาเจ้าแข่ง
เอ่ยวอนเว้า สองเฮาฮักกัน วอนขอพรให้ใครช่วยที
ยัง 5 บาท ครับ สำหรับเอฟซีท่านใดที่อยากมาเที่ยวชมวัดภูสิงห์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาก็มาได้นะครับเด้อ มาเยี่ยมชมบุญญาบารมีเพิ่น มาทำบุญทำทานขอพรครับพี่น้อง สถานที่ก็เจ้ากว้างขวางน่าชมกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เอกพารวยเมืองเมยครับพี่น้อง มาถ่ายทำให้เอฟซีทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีครับ
ดวงใจมอบไว้เพียง